ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ Podcast คินสึง Kintsugi ความงามของบาดแผลแห่งชีวิต เริ่มต้นด้วยความเข้าใจว่าเส้นทางที่แสวงหาความสุขในชีวิตไม่ได้เรียบง่าย เราจะพบเจอความทุกข์หรือหนามแหลมคมโผล่มาเกี่ยวแทงอยู่เนืองๆ ทุกคนต่างก็คาดหวังให้ทุกสิ่งทุกอย่างคงที่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ความเปลี่ยนแปลงคือความเป็นจริง ความจริงสูงสุดหนึ่งเดียว สิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตกระโดดวิ่ง ปล่อยผมให้ปลิวไสว ใช้ชีวิตให้เต็มที่ ความเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโลก และการดำรงอยู่ทั้งปวง อะไรที่เคยได้ผลเมื่อวานวันนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว จำไว้เสมอว่าถ้าชีวิตแตกหัก เราสามารถนำมันกลับมาซ่อมแซมได้เสมอ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือ การใช้ชีวิต การใช้ชีวิตมีไว้สำหรับผู้กล้าเท่านั้น เพราะมันต้องใช้การตัดสินใจการ เอาชนะใจตัวเอง มองหาการเติบโต และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ วิธีการรับมือและเข้าปะทะกับปัญหาส่งผลต่อความสำเร็จของเรา อย่าพยายามทำตัวเหมือนคนอื่น อย่าละทิ้งหรือเก็บลักษณะเฉพาะตัวของเราด้วยการใช้ชีวิตตามคนอื่น อย่าปล่อยให้ความทรงจำแย่ๆ มาบดบังความทรงจำดีๆ อย่าพยายามมีชีวิต perfect ที่ปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง เพราะถ้าทำเช่นนั้นเท่ากับไม่ได้ใช้ชีวิต ดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบ ไม่ใช่อย่างหวาดกลัว จงมองหาชีวิตที่เต็มเปี่ยมและกระตือรือร้นแทนการใช้ชีวิตไปวันๆ ทำตามกิจวัตรเดิมๆ ไม่ตั้งคำถามกับตัวเอง ไม่รักใครเพราะกลัวจะอกหัก ไม่ออกวิ่งเพราะกลัวจะเหนื่อย อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้เราไป เรียนรู้เสร็จก็ปิดฉากชีวิตช่วงนั้นไป เมื่อร่างกายเหน็ดเหนื่อย จิตใจก็เหน็ดเหนื่อยเช่นกัน การหมั่นทบทวนตรวจสอบชีวิต แม้จะทำให้เจ็บปวด แต่ก็ช่วยให้เราสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต ซึ่งจะช่วยให้มีชีวิตที่เป็นสุขอย่างแท้จริง ชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง ผู้ที่จะมีความสุขได้คือคนที่เตรียมพร้อมจัดการกับความเปลี่ยนแปลง จงเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนได้ ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ให้ได้ และรู้จักแยกแยะทั้งสองสิ่งนั้นให้ออกจากกัน เราทุกข์เพราะจินตนาการ และจินตนาการเหล่านั้นจะไม่ใช่ความจริง แต่ความเจ็บปวดที่รู้สึกนั่นกลับจริง การจัดการความเจ็บปวดอย่างเหมาะสม ทำให้เราเติบโต อย่าคาดการณ์ไปเกินความเป็นจริงกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราคือผลรวมของคำอธิบายที่เรามีให้กับตัวเองทั้งที่ถูกและผิด มันถามตัวเองเสมอว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยไม่ด่วนสรุปตัดสิน เราไม่มีทางรู้ว่าในอนาคตจะเกิดความเสี่ยงอะไรขึ้นบ้าง ดังนั้นจงใช้ให้คุ้มค่า ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ จงอย่ายอมแพ้ เมื่อเผชิญกับความเจ็บปวด เราทำอะไรได้มากกว่าการแค่ทนอยู่กับมันไป อย่าจมจอมอยู่กับความเจ็บปวด ยอมให้จิตใจของเราเปิดระบบการซ่อมแซม อย่าปิดกั้นตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นไม่มีอะไรสูญเปล่า ถ้าดึงเอาบทเรียนที่มีความหมายออกมาได้ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราเคยเป็นใคร แต่คือเราอยากจะเป็นคนแบบไหนต่อไป ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ